บทที่ 61 เดิมทีมันเป็นสุนัข ปลบางทีชีวิตที่ผ่านมาอาจจะต้องเหนื่อยยากพลิกไปพลิกมาจนถึงตอนนี้แต่ฉันก็รู้สึกตื่นตัวมากขึ้นเรื่อยๆฉันจะอัปเดตและเขียนต่อไป คงเป็นเพราะปกติฉันนอนดึกอยู่แล้วแล้วจู่ๆนาฬิกาชีวภาพก็ปรับกลับมาไม่ได้แต่หน้าอกซ้ายของฉันไม่อับแล้วสบายดีฟื้นคืนพลังชีวิตเต็มที่แล้ว ขีด ห้องห้องห้องผีตัวเล็กๆกล้าดียังไงถึงได้อาละวาดขนาดนี้เพื่อความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าแห่งภาคเหนือ พร้อมกับเสียงเห่าผ้าคลุมของชัยอินุทอก็ปลิวไสวและสายฟ้าก็ฟาดลงมาบนค้อนขนาดเล็กของเขาขณะที่เขาพุ่งออกไปโดยตรง ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าพวกสัตว์ประหลาดเอาไม้เท้าของเท่าซันไป ซุนหงอคงหัวเราะยาวดึงเข็มปักออกจากหูซึ่งต่อมากลายเป็นกระบองทองคำก้อนเมฆปรากฏขึ้นจากอากาศเบาบางใต้ฝ่าเท้าของเขาแล้วเขาก็หายวับไป ซุนหงอคงชีเทียนต้าเฉิงขีด ทุกคนถึงสังเกตเห็นซุนหงอคงนี้ฉะนั้นเขาคงได้รับการจดจำไปก่อนแล้วเพราะว่าซุนหงอคงมีชื่อเสียงมากเกินไป ท้ายที่สุดนี่คือหงหวงซุนหงอคงหงหวงเสวียนเซียนผู้ครอบครองออร่าอันลึกลับโดยธรรมชาติ นอกจากสมาชิกในกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบแล้วคนทั่วไปก็จะเพิกเฉยต่อเขาโดยไม่รู้ตัวนี่เป็นภาพลวงตาตามธรรมชาติคล้ายกับที่มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นร่างที่แท้จริงของอมตะได้ แล้วพวกเราล่ะราชาผู้ยิ่งใหญ่นี่ไม่ค่อยชอบท้องฟ้าเท่าไหร่ เกรวูฟถอดหมวกขาดของเขาออกเกาแนวผมที่เริ่มบางลงและถามอย่างเก้ๆกังๆ เนื่องจากการตั้งค่าโลกหมาป่าสีเทาจึงถูกส่งบินขึ้นไปบนท้องฟ้าบ่อยครั้งโดยแกะของหมู่บ้านแกะหรือแม้แต่ภรรยาของเขาเองแต่ตัวเขาเองบินไม่ได้ดังนั้นเขาจึงมีความกลัวท้องฟ้าโดยธรรมชาติ พวกที่ไม่ชอบขึ้นไปก็ค้นหาบนพื้นดินสิ เจ้าหลิงพยักหน้าแล้วกล่าวว่าลี่หยาเจ้าเลือกทางตะวันออกหมาป่าเทาเจ้าเลือกทางตะวันตกกูสวินเอ๋อเลือกทางใต้เหมียวเหมียวคอนเลือกทางเหนือส่วนเนี่ยเสี่ยวเฉียนเจ้าก็เป็นวิญญาณเช่นกันเจ้าจะทำอะไรก็ได้ถ้าเจ้าอยากฆ่าก็ฆ่าไปถ้าไม่อยากก็อยู่เฉยๆฉันคือทอเจ้าหลิงโบกมือแล้วพูดว่าหยุดบ่นได้แล้วในกลุ่มแชทมีทอสองคนต่อไปเราคงไม่รู้จะโทรหาใครเขาคือชัยอินุเธอส่วนเธอคือคอนเหมียวเหมียว ดูสิฉันเรียกเขาว่าชัยอินุและเขาไม่ได้คัดค้าน เขาเป็นหมาทอพูดอย่างโกรธเคือง งั้นเจ้าก็คือค้อนเหมียวเหมียวถ้าเจ้าเก่งขนาดนั้นรีบไปจัดการสตอมเบรกเกอร์ซะ งั้นเจ้าของกลุ่มรอก่อนสิเทพเจ้ากำลังจะไปแล้วฮึ่งทอพูดจากนั้นก็พุ่งออกไปนอกหน้าต่าง ลียาบยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจังพร้อมกับถือดาบใหญ่ของเธอด้วยมือทั้งสองข้างจากนั้นก็วิ่งออกไป เปลวเพลิงสีทองสองดวงส่องประกายในดวงตาของกูเอ็กเนอร์นั่นคือเปลวเพลิงสวรรค์เผาผลาญจักรพรรดิทองคำทันใดนั้นปีกดูฉีซึ่งมีเฉพาะจักรพรรดิดูเท่านั้นที่ครอบครองก็ปรากฏขึ้นด้านหลังเธอและเธอก็บินออกไป เนี่ยเสี่ยวเฉียนมีนิสัยอ่อนโยนแต่เอาจริงๆนะการใช้ชีวิตอยู่ในโลกแบบนี้เธอคงรู้สึกแย่แน่ๆเธอไม่ใช่เด็กสาวอ่อนโยนอย่างที่เจ้าหลิงคิดหรอก หลังจากพยักหน้านี่เซียวเกี้ยนก็แปลงร่างเป็นควันและบินออกไปนอกหน้าต่าง ในที่เกิดเหตุมีเพียงเซี่ยจื้อชิวชิอยู่และริกาทาคานาชิซึ่งแต่เดิมเป็นบุคคลธรรมดาสองคนเท่านั้นที่ยังคงอยู่ แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะมีอำนาจชั่วคราวที่ได้รับจากระบบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขามีจิตใจที่เหมาะกับการต่อสู้และการสังหาร ทั้งสองนั่งเบียดกันโดยไม่รู้ตัวและมองไปที่เจ้าหลิงด้วยความสงสาร สายตาของเจ้าหลิงเปลี่ยนไปหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอก็ถอนหายใจเบาๆข้าไม่บังคับเจ้าหรอกแต่ข้าหวังว่าเจ้าจะเติบโตไปพร้อมกับคนอื่นๆนะ คุณยังรู้ด้วยว่างานต่างๆนั้นมีข้อจำกัดในด้านหนึ่งโดยโลกและอีกด้านหนึ่งโดยกฎการปกป้องของกลุ่มแชท ในเมื่อพวกเธอเป็นผู้หญิงฉันจะไม่คุยเรื่องอำนาจกับพวกเธอแต่จะคุยเรื่องชีวิตนิรันดร์และความงามนิรันดร์พวกเธอไม่เต็มใจที่จะดิ้นรนเพื่อสองสิ่งนี้หรือไง ในนิยายกลุ่มสนทนาที่เจ้าลิ่งอ่านนั้นมักจะมีเด็กสาวสองคนนี้อยู่จริงแต่ส่วนใหญ่พวกเธอแค่รับบทบาทเล็กๆน้อยๆหรืออาจถึงขั้นหายตัวไปอย่างเงียบๆในตอนท้าย แต่เจ้าหลิงไม่เต็มใจเช่นนั้นเธอเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความโศกเศร้าของผู้ที่อ่อนแอวันเวลาที่สิ้นหวังนำไปสู่ความล่มสลายและวันเวลาที่พังทลายนำไปสู่ความบ้าคลั่งเจ้าหลิงไม่เคยอยากพบเจอกับสิ่งเหล่านี้อีกเลย ดังนั้นเธอจึงเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอเพื่อให้พวกเขาห่างไกลจากความสิ้นหวัง ท่านเจ้าของกลุ่มโปรดส่งฉันลงไปข้างล่างเซี่ยจื้อชิวชิหยูผู้ชอบถุงน่องสีดำพูดอย่างจริงจังผิดปกติ ข้าจะไปกับชิหยูหลิวฮัวประกาศ เจ้าหลิงพยักหน้าโบกมือแล้วส่งพวกเขาลงไปข้างล่างส่วนที่เหลือก็จัดการกันเองได้ ทั้งคู่มาจากพื้นเพชาวญี่ปุ่นและมียุคสมัยที่คล้ายคลึงกันดังนั้นพวกเขาจึงเข้ากันได้ดี บทที่ 62 ผู้คนนับ10 ล้านคนไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ใช่ไหม ผู้จัดการสุนัขแล้วคุณล่ะ เมื่อเผชิญหน้ากับแนงกงซียันแล้วเจ้าลิ่งก็มีความอดทนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยตามธรรมชาติเพราะท้ายที่สุดแล้วเธอได้ยึดตำแหน่งของเธอในฐานะเจ้าของกลุ่มโดยปริยาย หนานกงจือเหยียนซึ่งเดิมทีตั้งใจจะเล่นสนุกกลับตัดสินใจไม่ทำผมหางม้าคู่ของเธอพลิ้วไหวพลางพูดว่าถ้าอย่างนั้นผู้ดูแลคนนี้จะคอยสนับสนุนส่วนกลางบ๊ายบาย เมื่อพูดจบหนานกงจือหยานก็โบกมือและกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง เจ้าหลิงไม่ได้กังวลเรื่องนางเลยนางเป็นเพียงผู้ข้ามภพและอาศัยอยู่ในโลกที่พลังวิญญาณได้ฟื้นคืนชีพแม้นางจะไม่ค่อยแสดงตัวแต่นางก็ยังมีความรู้อยู่บ้าง ในที่เกิดเหตุเหลือเพียงพนักงานเสิร์ฟผู้อำนวยการและคนอื่นๆเท่านั้น ผู้อำนวยการหยิบอุปกรณ์คล้ายโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋าหลับตาลงแล้วกดมันเจ้าหลิงเห็นแสงวาบแวมทันทีจากนั้นพนักงานเสิร์ฟซึ่งหวาดกลัวและน่าจะใกล้จะสติแตกก็ล้มลงกับพื้นอย่างไร้เสียง ผู้อำนวยการลืมตาขึ้นเห็นเจ้าหลิงจ้องมองเขาและอธิบายด้วยสีหน้าจริงจังว่ามันคือตัวลบความทรงจำแต่ไม่ได้มีประสิทธิภาพกับผู้ตื่นรู้ มันก็ไม่ได้ผลเช่นกันหากมีความตั้งใจแน่วแน่ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักศิลปะการต่อสู้หรือทหารก็ตาม โดยทั่วไปแล้วมันสามารถลบความทรงจำของคนทั่วไปได้ 2-5 ชั่วโมงคนทั่วไปจะลืมทุกอย่างหลังจากนอนหลับไปหนึ่งคืนในอดีตเราใช้สิ่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เหนือธรรมชาติเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เจ้าหลิงพยักหน้าอย่างครุ่นคิดจากนั้นกล่าวว่าแต่ครั้งนี้ฉันเกรงว่าสิ่งนี้จะใช้ได้ไม่ง่าย ใช่แล้วก่อนที่ผู้อำนวยการจะพูดจบเจ้าหลิงก็โบกมือและพูดว่าเดี๋ยวก่อน เมื่อพูดเช่นนั้นนางก็ยกมือขึ้นและกดลงบนความว่างเปล่าจากนั้นก็พูดว่าเสร็จแล้ว ผู้อำนวยการไม่ทราบว่าเจ้าลิงทำอะไรแต่เขาก็ไม่ได้ถามต่อ จริงๆแล้วเจ้าหลิงเพิ่งกำจัดวิญญาณใต้ผืนดินที่ถูกปกคลุมด้วยพลังแปลงร่างด้วยนิ้วไปเนื่องจากพวกมันขุดรูไม่ได้จึงไม่สามารถแปลงเป็นคะแนนสมาชิกกลุ่มแชทได้ พื้นที่ที่ถูก Finger Transformation ครอบคลุมนั้นอยู่ภายใต้พลังของเจ้าลิงทั้งหมดดังนั้นเจ้าลิงจึงสามารถสัมผัสได้โดยธรรมชาติ คนพวกนั้นคือผู้อำนวยการพยายามถาม ที่ใดมีอาณาจักรตี้ซางที่นั่นย่อมมีโลกอื่นอาณาจักรหมื่นลี้นั้นไม่มีที่สิ้นสุด รายการโทรทัศน์ภาพยนตร์นวนิยายและอื่นๆบางทีผู้แต่งและผู้เขียนบทอาจเชื่อว่าพวกเขาเป็นผู้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเอง แต่สิ่งที่พวกเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจมักจะเป็นเพียงการได้รับข้อมูลโดยไม่ได้ตั้งใจจากอาณาจักรนับไม่ถ้วน เหมือนกับในนวนิยายเรื่อง Desolate Era ที่ว่ากันว่ากระแสเล็กๆน้อยๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่กระแสหลักๆยังคงเดิมนั่นหมายความว่าโครงเรื่องหลักๆล้วนเป็นแรงบันดาลใจที่แท้จริงเพียงแต่ผู้เขียนได้เพิ่มเติมและเสริมแต่งโครงเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนจะเป็นจริงแต่แท้จริงแล้วเป็นเท็จเป็นต้น พวกเขามาจากอาณาจักรนับไม่ถ้วนและล้วนมีอยู่จริง ในโลกของเราบางตัวเป็นตัวละครในนวนิยายบางตัวเป็นตัวละครในละครโทรทัศน์บางตัวเป็นตัวละครในภาพยนตร์ตัวละครการ์ตูนตัวละครอนิเมะตัวละครในตำนานและอื่นๆอีกมากมาย โดยคร่าวๆมันก็เป็นอย่างนั้นเจ้าหลิงอธิบายอย่างเรียบง่ายฟอแม้ว่าจะมีการคาดเดากันแต่ความรู้สึกนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเจ้าหลิงพูดเอง แล้วพวกเขาถูกรวบรวมโดยคุณหรือไม่ราชามังกรผู้อำนวยการถามอีกครั้ง เจ้าหลิงพยักหน้าโดยไม่ลังเลมีบางอย่างที่คล้ายกับกลุ่ม QQ ที่รวบรวมพวกเขามาจากอาณาจักรหมื่นลี้ข้าเป็นเจ้าของกลุ่มนั้น ครั้งนี้เดิมทีเป็นเพียงการประชุมออฟไลน์สำหรับสมาชิกกลุ่มแชทหญิงเท่านั้นซึ่งรู้ว่าโกสคิงจะต้องบ้าคลั่งอย่างแน่นอน กลุ่ม QQ ปากของคนทั้งห้ากระตุก กิจกรรมยิ่งใหญ่เช่นนี้แท้จริงแล้วเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่อนุญาตให้คุณเล่นหากไม่เสียเงิน หรือการปรากฏตัวของกลุ่ม QQ นั้นเกิดจากการได้รับข้อมูลจากสิ่งนั้น อย่าพูดถึงเรื่องนี้เลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแผนจะทำอะไรกันล่ะ ปัญหานี้มันเกิดจากฉันเอง แม้ว่าฉันจะใช้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์ของฉันเพื่อเพิ่มความต้านทานการทำลายล้างของดินแดนนี้แต่ครั้งนี้พวกมันกลับไม่ทำลายแผ่นไม้แม้แต่แผ่นเดียว อย่างไรก็ตามบางคนที่อยู่กลางแจ้งอาจยังได้รับอันตรายอยู่บ้างฉันไม่สามารถรับประกันว่าจะไม่มีใครตาย ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้สามารถพูดได้ว่าทุกคนในเมืองเซินจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างไม่มากก็น้อย คนเป็น10 ล้านคนคุณไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ใช่ไหมจ่าวหลิงกล่าว บทที่63เราไม่ค่อยมีประโยชน์ใช่ไหม เรื่องนี้ต้องให้ผู้บังคับบัญชาหารือและตัดสินใจเองผมรับมือคนเดียวไม่ได้หรอก เรามาที่นี่ครั้งนี้เพราะวิดีโอของคุณออนไลน์และเรารู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยเราก็เลยมา จู่ๆเราก็เจอกับภัยพิบัติผี เมื่อคุณรับประกันเราจึงโล่งใจไป ส่วนเรื่องตายขอแค่ไม่ตายมากเกินไปก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ในเหตุการณ์เหนือธรรมชาติหลายครั้งที่ผู้คนอย่างน้อยหนึ่งคนเสียชีวิตก่อนที่เราจะทราบด้วยซ้ำเนื่องจากข้อมูลมีความล่าช้า เมื่อเป็นเช่นนั้นเราควรมีส่วนร่วมและกำจัดผีเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ผู้อำนวยการกล่าว เจ้าหลิงโบกมือน้อยๆแล้วพูดว่าอย่าไปดีกว่าพวกเขาได้เงินจากการช่วยคนและกำจัดผีถ้าเธอไปก็เหมือนขโมยเงินพวกเขาถึงพวกเขาจะไม่พูดอะไรมันก็ดูไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นการมีส่วนร่วมของคุณจะไม่มีประโยชน์มากนัก เราคงไม่มีประโยชน์มากนักใช่ไหม ผู้อำนวยการโต้แย้ง ไม่ได้มีประโยชน์มากนัก เจ้าหลิงพยักหน้าและกล่าวอย่างเฉยเมยว่าท่านผู้อำนวยการท่านต้องรู้ไว้ว่าผู้ที่ต่ำที่สุดในบรรดาพวกเขาคือระดับ5ดาวซึ่งเทียบเท่ากับระดับราชันมีมนุษย์ระดับ9ดาวอยู่ไม่กี่คนถึงขีดจำกัดและบางคนก็เป็นอมตะแล้วแม้แต่ซุนหงอคงก็ยังเหนือกว่าอมตะทั่วไป แม้ว่าเมืองเซินจะใหญ่แต่สำหรับพวกเขาแล้วมันไม่ใหญ่เลย เพียงแต่การช่วยคนจะยุ่งยากกว่าและผีจะซ่อนตัวได้ดีกว่า ดังนั้นจึงใช้เวลานานกว่า มิฉะนั้นแล้วพวกมันส่วนใหญ่สามารถทุบเมืองเชิญให้กลายเป็นทะเลสาบได้ด้วยการตบเพียงครั้งเดียวคุณเชื่อหรือไม่ ทั้ง5คนอ้าปากค้างเพราะไม่สามารถเชื่อได้แต่ก็ต้องเชื่อต่อไป งั้นกษัตริย์ที่เราประกาศตนก็เกือบจะอยู่อันดับสุดท้ายแล้วสินะกษัตริย์วูถามอย่างห้วนๆด้วยความไม่เชื่อ คุณลุงที่เป็นกล้ามโตดูเหมือนจะใส่ใจเรื่องนี้มากเลยนะ เจ้าหลิงรีตาพลางพูดว่าแต่ข้าบอกเจ้าแล้วนะว่าก้นนี่ขึ้นอยู่กับระดับระดับกับก้นมันไม่เท่ากัน เช่นเดียวกับซุนหงอคงในโลกของเขาตอนนี้เขาก็อยู่ระดับล่างสุดเหมือนกันคุณอยากเปรียบเทียบตัวเองกับเขาไหม เมื่อเขาใช้พลังเต็มที่แม้เพียงเส้นผมเพียงเส้นเดียวของเขาก็สามารถระเบิดดาวเคราะห์ที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราได้ แท้จริงแล้วโลกนี้เดิมทีไม่มีบุคคลที่แข็งแกร่งบางทีครั้งหนึ่งอาจมีแต่โลกกลับเสื่อมถอยลง เอาล่ะตอนนี้ราชา5ดาวแทบจะถึงขีดจำกัดแล้วจักรพรรดิ6ดาวมีแค่คนเดียวอย่าได้ถ่อมตัวไปหน่อยเลย อาณาจักรหมื่นแดนแบ่งตามระดับดาวงั้นเหรอแล้วระดับดาวสูงสุดคือเท่าไหร่หลิวหยุนหยุนถามด้วยความสงสัย ระดับดาวคือสิ่งที่กลุ่มแชทของเราใช้เพื่อรวมระดับทั้งหมดในอาณาจักรหมื่นล้านแต่ละโลกมีระบบและชื่อเรียกระดับของตัวเอง9ดาวคือขีดจำกัดสำหรับมนุษย์คล้ายกับขั้นมหายานในการฝึกฝนและ5ดาวคือขั้นแกนทองคำ แต่ละระบบมีความโดดเด่นในด้านที่แตกต่างกันดังนั้นฉันจะไม่ลงรายละเอียดในการเปรียบเทียบ18ดาวคือขีดจำกัดสำหรับอมตะและเทพเจ้าที่ฝึกฝนการฝึกฝนเช่นอมตะและพระพุทธเจ้าใน Journey to the West ซึ่งมีระดับระหว่าง10-18ดาว แน่นอนว่าโลกแห่งไซอิ๋วนั้นไม่ถือว่าแข็งแกร่งนักฉันประเมินว่าคนอย่างตาทางาตะนั้นมีระดับดาวเพียงประมาณ15ดาวเท่านั้น ดาวที่27คือจุดสูงสุดของควอชี่เซนซึ่งสอดคล้องกับระบบ Desolate Era ขึ้นไป27ดาวคือระบบเซน จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องรู้อะไรมากกว่านั้นหรอกอาณาจักรนับไม่ถ้วนมันกว้างใหญ่ไพศาลเกินไปจริงๆผู้ที่สามารถสร้างโลกได้ด้วยการสะบัดมือมีอยู่ทุกหนทุกแห่งโลกนี้อาจจะถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติหรือบางทีอาจมีพระเจ้าผู้สร้างอยู่ก็เป็นได้ ตัวอย่างเช่นหากความแข็งแกร่งดั้งเดิมของโลกนี้คือ9ดาวดังนั้นตามหลักการแล้วการดำรงอยู่ที่มีดาว18ดาวก็สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ หลักการก็คือพวกเขาจะต้องเข้าใจการสร้างสรรค์เนื่องจากมันเป็นงานที่ต้องใช้เทคนิคสูง หัวใจของคนทั้ง5เย็นชาลงทันทีพวกเขามองหน้ากันตระหนักว่าตัวเองไร้ค่าแค่ไหน พวกเขาสัมผัสได้ด้วยปลายเท้าว่าดาว9ดวงแต่ละดวงนั้นน่าจะเป็นเหวลึกที่ไม่อาจข้ามได้เมื่อมองย้อนกลับไปหลังจากข้ามมันไปแล้วพวกเขาคงรู้สึกว่าแม้แต่ดาว9ดวงก็ยังเป็นมด ท้ายที่สุดแล้วพวกเขามีสามัญสำนึกเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างขั้นที่เรียกว่ามหายานและขั้นอมตะพวกเขาเป็นประเภทชีวิตที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แล้วราชามังกรคุณเป็นเจ้าของกลุ่มระดับดาวอะไรเหรอ แน่นอนฉันแค่ถามเล่นๆนะถ้าไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไรหลิวหยุนหยุนกล่าว บทที่64โชคดีไป เอาล่ะคุณจะ ตีนี้หลังจากใช้มากขึ้นเจ้าหลิงหรีตาเธอไม่ได้ลืมการมองอย่างมีความหมายของผู้อำนวยการชัดเจนว่าผู้อำนวยการได้กระตุ้นให้หลิวหยุนหยุนถาม ขอพูดแบบนี้ฉันเป็นเจ้าของกลุ่มแชทนั้นและกลุ่มแชทนั้นรวบรวมบุคคลทรงพลังทั้งหมดจากอาณาจักรนับไม่ถ้วน เนื่องจากฉันเป็นเจ้าของกลุ่มฉันจึงต้องมีพลังในการระงับบุคคลที่มีอำนาจทั้งหมดไม่เช่นนั้นคนที่ไม่ดีเพียงคนเดียวก็อาจทำให้ทั้งกลุ่มเสียได้ ตอนนี้เลเวลของฉันคือ48ดาวเหนือกว่าทุกสิ่งกลุ่มแชทให้ฉายาฉันว่าไทชูเต้าจูลองคิดดูเองสิ การแบ่งประเภทระดับดาวของกลุ่มแชทมีสูงสุดถึง50ดาวแต่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าไม่มีระดับดาวที่สมบูรณ์แบบ50ดาวอยู่จริง ฉันไม่รู้ว่ามีผู้ที่มีอำนาจสูงสุดที่แข็งแกร่งกว่าฉันหรือไม่ผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของเต่า49ดาว แม้ว่าจะมีอยู่ทั่วทั้งอาณาจักรนับไม่ถ้วนแต่ก็สามารถนับได้ด้วยมือเดียวดังนั้นฉันจึงแทบจะถือว่าเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้เลย ในระดับของฉันฉันสามารถทำลายอาณาจักรนับไม่ถ้วนได้ด้วยความคิดเดียวแต่ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแล้วถ้าฉันไปยั่วยุในระดับ49ดาวล่ะ ในส่วนของการสร้างสรรค์ฉันขอโทษฉันได้รับพลังมาอย่างกระทันหันเกินไปและฉันไม่ชำนาญในการทำงานไฮเทคเช่นนั้นไม่งั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่การทำลายล้างนั้นไม่จำเป็นต้องมีทักษะทางเทคนิคใดๆเลยแค่ตบครั้งเดียวก็เสร็จเจ้าหลิงกล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ในระดับพลังนี้การจะปกปิดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเธอโดยสิ้นเชิงเธอไม่กลัวการสมรู้ร่วมคิดดังนั้นเจ้าลิ่งจึงพูดอย่างตรงไปตรงมา ลา ใบหน้าของผู้อำนวยการดูหม่นหมองเขาประกบมือเล็กน้อยก่อนจะหันหลังเดินจากไปพร้อมกับพูดขณะเดินว่าทุกคนกลับมาที่สำนักงานใหญ่กับฉันเพื่อประชุม เจ้าหลิงหยิบลูกอมอมยิ้มออกมาดวงตาหรี่ลงขณะเลียมันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงขุ่นมัวว่าไปเถอะฉันไม่ไปส่งหรอกฉันบอกไปแล้วว่าถ้าเธออยากสร้างทะเลสาบเทียมหรืออะไรก็ตามเธอมาหาฉันได้แม้แต่มหาสมุทรเทียมก็ยังดีแค่ตบหน้าครั้งเดียวก็พอแล้วแถมค่าจ้างของฉันยังถูกกว่าที่เธอทำเองอีก แต่เรื่องความเป็นอมตะหรือความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์นั้นไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกเรื่องแบบนั้นมันไฮเทคเกินไป ผู้อำนวยการทำเป็นไม่ได้ยินหยุดก้าวเดินแล้วเดินออกไป หลิวหยุนหยุนหันกลับไปมองกระพริบตาให้เจ้าหลิงและปั้นมือเป็นรูปลูกพีช เจ้าหลิงหรี่ตาและมองเธอด้วยสายตาที่บอกว่าคุณกำลังฝันอยู่ ขณะนั่งอยู่บนเก้าอี้เจ้าหลิงแกว่งขาอันสั้นของเธอเลียลูกอมที่กำลังป๊อปและพูดด้วยน้ำเสียงที่ขุ่นมัวว่าเฮ้อทำไมฉันถึงรู้สึกอารมณ์แปรปรวนเล็กน้อยกลายเป็นคนประเภทที่ฉันเคยเกลียดที่สุดไปแล้ว หลังจากคิดดูอย่างรอบคอบแล้วเจ้าหลิงรู้สึกจริงๆว่าเธอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ในทางหนึ่งในเรื่องของการฟื้นคืนจิตวิญญาณในตอนแรกเธอไม่เข้าใจพลังของตัวเองแต่กลับใช้ทัศนคติปล่อยปละละเลยช่วยเหลือถ้าเธอต้องการ เมื่อเธอรู้ต้นกำเนิดและความจริงของปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณแล้วเธอก็โกรธมากและต้องการกำจัดพวกมันโดยตรง จากนั้นเธอรู้สึกว่าเนื่องจากโลกทั้งสองกำลังรวมเข้าด้วยกันอยู่แล้วในที่สุดแล้วบุคคลที่แข็งแกร่งก็ถือกำเนิดขึ้นดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะปล่อยให้ทุกคนกลายเป็นเหมือนมังกรในขณะที่ตัวเธอเองสามารถผ่อนคลายและช่วยทำความสะอาดความยุ่งวุ่นวายเป็นครั้งคราวเป็นรูปแบบหนึ่งของการออกกำลังกาย ตอนนี้เธอได้เผยพลังของเธอออกมาโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นโดยมีทัศนคติว่าทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการแต่ไม่ต้องมายั่วโมโหฉันไม่งั้นฉันจะให้ทะเลสาบเทียมหรือแม้กระทั่งมหาสมุทรเทียมแก่คุณฟรีๆ นางยังเตือนพวกเขาไม่ให้คาดหวังความเป็นเยาว์วัยชั่วนิรันดร์หรือความเป็นอมตะจากนางอีกด้วย เมื่อพูดถึงเรื่องเพศจากความจริงที่ว่าความหลงใหลของเธอสามารถส่งผลต่อสิ่งที่น่ากลัวเช่นแหล่งกำเนิดหญิงสุดขั้วใครๆก็บอกได้ว่าความหลงใหลในเรื่องเพศของเจ้าลิ่งในเวลานั้นแข็งแกร่งแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเธอเคยประสบกับการเลือกปฏิบัติบางอย่างจากรูปลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงของเธอมาตั้งแต่เด็ก ต่อมารูปลักษณ์ของเธอเปลี่ยนไปเป็นโลลิทำให้เธอต้องสวมเสื้อผ้าผู้หญิงเพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจมากขึ้น หลังจากปรับตัวได้ในที่สุดเธอเพียงแต่ประกาศเพศสภาพของเธออย่างแข็งกร้าวต่อหน้าผู้คนที่เธอรู้จักหรือรู้ว่าเธอเป็นผู้ชายโดยไม่สนใจคำเรียกผู้หญิงจากคนแปลกหน้าเลย จากนั้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงทางเพศอย่างสมบูรณ์และได้รับการยอมรับเธอก็ละทิ้งความหมกมุ่นในเรื่องเพศของเธอไป ตอนนี้จ่าวหลิงไม่สนใจจริงๆแม้แต่เวลาที่เธอเจอเรื่องเร่งด่วนข้างนอกเธอก็รู้สึกว่าเธอสามารถเดินเข้าห้องน้ำหญิงได้โดยไม่มีกำแพงกั้นทางจิตใจต่างจากห้องน้ำชาย คนเรามันต้องการการยอมรับจากคนอื่นจริงๆถ้าคนที่รู้จักฉันทำเหมือนฉันเป็นกระเทยแล้วมองฉันด้วยสายตาแปลกๆฉันคงปรับตัวไม่ได้หรอก ตอนนี้เหลือเพียงพ่อแม่และน้องสาวของฉันเท่านั้น ถ้าเขายอมรับเพศปัจจุบันของฉันด้วยบางทีฉันคงไม่เปลี่ยนกลับจริงๆหรืออาจจะไม่เปลี่ยนกลับอีกเลย บางทีเมื่อ3 ปีก่อนจ่าวหลิงคนเดิมอาจจะหายตัวไปจนหมดแล้ว และตอนนี้แม้แต่ความหลงใหลก็หายไปแล้ว จ่าวหลิงคิดอย่างสับสนยิ่งเธอคิดเธอก็ยิ่งเห็นด้วยมากขึ้น บทที่ 65 อมิตาภราชาสงครามพูดถูกอย่างแน่นอน ปลฉันไปโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยเลยทำให้ต้องเลื่อนไปครึ่งวันสรุปคือหัวใจดวงน้อยๆของผู้เขียนยังปกติดีอยู่แค่ต้องปรับนาฬิกาชีวภาพและนอนหลับให้เพียงพอเงินที่เสียไปก็คุ้มค่าแล้วเพื่อความสบายใจ ขีด บนเฮลิคอปเตอร์ที่ปกคลุมด้วยแสงพระพุทธเจ้าผู้อำนวยการหันกลับไปมองเมืองเซินซึ่งปกคลุมไปด้วยเมฆดำและหายใจเข้าลึกๆขณะที่นึกถึงฉากการต่อสู้ที่เขาได้พบเห็นระหว่างทาง สี่กษัตริย์คุณคิดอย่างไรผู้กำกับถามด้วยน้ำเสียงแหบเล็กน้อย อมิตาภผู้อำนวยการกำลังพูดถึงแง่มุมใดฮุยคงชานชีประสานมือและก้มศีรษะลงดึงแสงพระพุทธเจ้าที่ห่อหุ้มเฮลิคอปเตอร์ออกไป แสงพระพุทธเจ้านั้นเป็นเพียงการเตือนให้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายอย่ามารบกวน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะไม่มีผีตนใดมารบกวนพวกเขาได้อยู่แล้วเพราะทุกที่ที่พวกเขาเห็นฉากความพ่ายแพ้พวกเขาจึงสามารถสร้างปัญหาโดยตั้งใจได้อย่างไร พูดอะไรก็ได้ผู้อำนวยการตอบ พวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและบางทีพวกเขาอาจมีทักษะดังกล่าวจริงๆ เหตุผลที่แทบไม่มีการทำลายล้างใดๆเกิดขึ้นระหว่างทางของเราน่าจะเป็นเพราะการแทรกแซงของราชามังกร นอกจากนี้พวกมันมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือผู้คนเป็นหลักดังนั้นพวกมันจึงถูกจำกัดและไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายอันทรงพลังได้ แต่ถึงอย่างนั้นความเร็วในการทำความสะอาดก็เร็วเกินไปเหมือนกับว่าพวกเขาแค่เล่นกันเฉยๆหากพวกเขาไม่ยั้งใจและไม่ได้รับการคุ้มครองจากราชามังกรบางทีการตบเพียงครั้งเดียวอาจสร้างทะเลสาบเทียมขึ้นมาได้และไม่มีผีตนใดสามารถต้านทานมันได้ไม่จำเป็นต้องมีการยับยั้งชั่งใจใดๆทั้งสิ้นราชาการต่อสู้กล่าวอย่างห้วนๆ อมิตาภราชานักรบพูดถูกอย่างแน่นอนฮุยคงชานชีกล่าวด้วยคำพูดปริศนา 30 ดาว 40 ดาวมันมีอยู่จริงหรือแม้แต่นิยายยังไม่กล้าเขียนอะไรแบบนั้นหลี่เหยียนวางผู้โออาขมวดคิ้ว แม้ว่าเขาจะดูเหมือนเด็กหนุ่มชูนิ้วเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเพียงเพราะความสามารถธาตุไฟของเขานั้นระเบิดได้มากเกินไปซึ่งส่งผลให้เกิดการแสดงออกในชีวิตประจำวันบางอย่างเช่นทรงผมสีแดงฉูดฉาดของเขา เต๋าสวรรค์เต๋าอันยิ่งใหญ่หลิวหยุนหยุนกระซิบ คำศัพท์เช่นเต๋าสวรรค์และเต๋าอันยิ่งใหญ่มีอยู่ไม่ว่าเราจะอ่านนวนิยายหรือไม่เช่นคัมภีร์พุทธศาสนาหรือคัมภีร์เต๋า ทันทีที่หลิวหยุนพูดทุกคนก็เงียบลง ดังนั้นราชาแห่งมังกรจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับโชคลาภมหาศาลแม้กระทั่งสูงสุด นอกจากเธอจะประกาศตัวเองว่าขาดทักษะทางเทคนิคแล้วเธอยังเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์แข็งแกร่งยิ่งกว่าปังกูในตำนานด้วยซ้ำผู้อำนวยการถาม ผู้อำนวยการฉันอยากจะบอกว่าวันนั้นเมื่อฉันนำข้าวของส่วนตัวของเด็กหญิงไปให้ราชามังกรมีลูกพีชอยู่บนโต๊ะข้างเตียงของเธอหลายลูกลูกพีชมีขนาดเท่าหัวเด็กทารกและไม่มีเมล็ด ตอนนั้นเธอกำลังนอนหลับอยู่และฉันก็ไม่ได้สนใจฉันจึงหยิบขึ้นมาอันหนึ่งแล้วกินมัน เมื่อเธอตื่นขึ้นมาจิตสังหารอันรุนแรงก็พลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีความรู้สึกนั้นบอกฉันว่าเธอต้องการฆ่าฉันจริงๆ ต่อมาฉันจึงได้รู้ว่ามันคือลูกพีชจากภูเขาหัวกัวฉันหมายถึงภูเขาหัวกาวในตำนานอันเป็นที่พำนักของซุนหงอคงเธอบอกว่าซุนหงอคงมอบลูกพีชเหล่านี้ให้เธอ แม้ว่าตอนนั้นฉันจะไม่เชื่อเลยแต่เมื่อพิจารณาถึงการมีอยู่ของอาณาจักรดีซางการเดินทางสู่ทิศตะวันตกอีกครั้งก็อาจเป็นไปได้เช่นกัน ตอนนี้ฉันรู้แนวคิดเรื่องอาณาจักรหมื่นแดนและการทำแผนที่ข้อมูลแล้วและเคยเห็นซุนหงอคงด้วยตาตัวเองแล้วข่าวนี้จึงไม่ใช่เรื่องเท็จอย่างแน่นอน นางเล่าว่าซุนหงอคงให้ลูกพีชแก่นาง5ลูกนางกินไป1ลูกเพื่อลิ้มรสแล้วแบ่งให้ครอบครัว3ลูกเหลือเพียงลูกเดียวที่ไม่มีเจ้าของนางเล่าว่าข้ากินมันเพราะโชคชะตาดังนั้นข้าจึงไม่เป็นไร ผู้กำกับขัดขึ้นมาว่าลูกพีชนั่นมันไม่น่าจะเป็นเพียงเวทมนต์ธรรมดาธรรมดาใช่ไหม ดวงตาของอีก3คนจ้องไปที่หลิวยุนยุนราวกับกำลังลุกเป็นไฟอย่างรุนแรง ใช่มันเพิ่มอายุขัยของฉันขึ้น 30-50 ปีขึ้นอยู่กับความสามารถในการดูดซับและทำให้ร่างกายของฉันแข็งแกร่งขึ้นจนถึงระดับผู้ใช้ความสามารถประเภทเนื้อระดับ B ยิ่งไปกว่านั้นฉันพบว่าความเชี่ยวชาญในความสามารถประเภทน้ำแข็งของฉันดีขึ้นซึ่งอาจจะบ่งบอกถึงสิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์เสริมความสามารถก็ได้ แน่นอนว่ายังมีผลเล็กน้อยแต่มีประโยชน์ต่อผู้หญิงด้วยนั่นคือช่วยขจัดเร่ ออยแผลเป็นและทำให้ผิวขาวขึ้นหลิวหยุนหยุนกล่าว ผู้อำนวยการทำเพลงโดยไม่ถามต่อ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเขาก็ไม่ได้ที่จะถามว่าราชินีน้ำแข็งบอกข้าหน่อยว่าเราสามารถหาลูกพีชจากภูเขาหัวกูโอได้หรือไม่ หรือเราควรส่งคนไปติดต่อซุนหงอคงโดยตรงอย่างลับๆดีตอนนี้เขาไม่อยู่ที่เมืองเซินแล้วเหรอ ท่านผู้อำนวยการข้าอยากจะบอกว่าซุนหงอคงคงไม่เสี่ยงทำให้ราชามังกรขุ่นเคืองใจหากเรามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเราอีกอย่างพวกเขาไม่ได้มาจากโลกเดียวกันหากไม่มีแท่นที่ราชามังกรกล่าวถึงก็ยากที่จะคาดเดาว่าพวกเขาจะถูกพามาได้หรือไม่ การพูดถึงผลประโยชน์ยิ่งเป็นเรื่องตลกเข้าไปอีกอาณาจักรพันล้านไม่ได้มีประโยชน์มากกว่าโลกใบเดียวของเราหรอกหรือ เราต้องทำอะไรเพื่อย้ายเขาออกไปหลี่หวังกล่าวอย่างจริงจัง บทที่66คุณอยากตายไหม ดังนั้นเราจึงสามารถผ่านราชามังกรไปได้เท่านั้นแต่นางได้ออกคำเตือนไปแล้ว ไม่ว่าเธอจะแข็งแกร่งจริงหรือไม่เพราะการดำรงอยู่เช่นนี้อยู่เหนือจินตนาการของเราและไม่มีพื้นฐานใดๆสำหรับสิ่งนั้น แต่เธอยังคงทิ้งลูกพีชไว้ให้พ่อแม่และน้องสาวของเธอซึ่งหมายความว่าเธอยังมีความเป็นมนุษย์เพียงพอ ตัวอย่างเช่นความชอบเป็นพิเศษของเธอในการป๊อปขนมเป็นหลักฐาน ตราบใดที่ยังมีความเป็นมนุษย์ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่ ผู้กำกับยังพูดไม่จบหลิวหยุนหยุนก็ขัดขึ้นมาผู้กำกับอย่าคิดอะไรแปลกๆนะระวังให้ดีเธออาจจะให้ทะเลสาบเทียมฟรีๆหรือแม้แต่มหาสมุทรเทียมโดยตรงก็ได้ ผู้กำกับโบกมือแล้วพูดว่าผมงงขนาดนั้นเลยเหรอความหมายของผมคือถ้ามีมนุษยธรรมจริงๆก็สามารถเอาชนะใจเธอได้ช่วยผมวิเคราะห์หน่อยสิว่าเราควรเริ่มต้นตรงไหนดี เช่นลูกพีชเหล่านั้นดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแต่ฉันเดาว่าภูเขาหัวกูโอคงเต็มไปด้วยลูกพีชเหล่านั้นใช่ไหม หากเรามีทรัพยากรจากอาณาจักรหมื่นลี้เราก็อาจสามารถจัดการกับอาณาจักรตี้ซางได้เอง ยิ่งไปกว่านั้นการฟื้นคืนจิตวิญญาณนั้นไม่สามารถถูกเก็บเป็นความลับได้อีกต่อไปและประเทศต้องการบุคคลที่มีความแข็งแกร่งอย่างเร่งด่วน วัตถุคงใช้ไม่ได้หรอกเพราะโลกของเราใบเดียวต่อให้รวบรวมทุกอย่างไว้ก็เทียบไม่ได้กับเศษเสี้ยวเล็กๆของอาณาจักรพันแดนหลี่เยียนวางถอนหายใจ เขายังต้องการลูกพีชที่มีอายุยืนยาวได้ 30-50 ปีอีกด้วย บางทีสถานการณ์อาจจะไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น อย่าลืมนะ ราชามังกรน่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ตั้งแต่3 ปีก่อน ถ้าเธอปรารถนาอำนาจหรือสิทธิอำนาจ โลกอาจจะพังทลายหรือรวมเป็นหนึ่งเดียวไปแล้วก็ได้ แต่เธอเพียงเปิดบริษัททำความสะอาด และเธอไม่เคยปฏิเสธเมื่อเราขอความช่วยเหลือจากเธอ ตามที่ผู้อำนวยการวิเคราะห์ไว้เธอเป็นมนุษย์จริงๆไม่ใช่เทพในตำนาน คำเตือนของเธอแทนที่จะบอกว่าเธอไม่อยากให้เราเลย กลับเหมือนกับบอกว่าอย่าปฏิบัติกับเธอเหมือนพี่เลี้ยงเด็กหรือตู้ ATM เธอเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียว ท้ายที่สุดแล้วมีผู้คนมากมายเกินไปในโลกที่ปรารถนาความเป็นอมตะหลิวหยุนหยุนกล่าว ฉันรู้นั่นแหละคือเหตุผลที่มันยากนัก ไม่ใช่ทุกคนจะควบคุมความโลภในใจมนุษย์ได้ จะเป็นอย่างไรถ้าวันหนึ่งเธอผิดหวังกับโลกนี้และมีบุคลิกภาพเชิงลบ และด้วยการตบเพียงครั้งเดียว แม้ว่าผู้อำนวยการจะไม่ได้พูดจบประโยคแต่ความหมายก็ชัดเจน เราจะเริ่มจากพ่อแม่และน้องสาวของเธอก่อนดีไหม ราชาศิลปะการต่อสู้เสนอ อยากตายหรือไง ถ้าเข้าใจผิดขึ้นมาจะทำยังไง นี่มันน่ากลัวกว่าการใช้วิธีกับเธอโดยตรงอีก คุณไม่คิดเหรอว่าในแวบแรกมันเป็นสังคมที่ขับเคลื่อนด้วยเงิน และเธอก็มีเงินมากมายเมื่อเทียบกับคนอื่นๆ ถ้าเธออยากจะเปลี่ยนชีวิตพ่อแม่และน้องสาวของเธอ ทำไมเธอถึงให้พวกเขาแค่เดือนละ5,000เท่านั้น ผู้อำนวยการจ้องมองอย่างโกรธเคือง งั้นข้าก็จะไม่พูดอะไรแล้วสมองข้ามันทำงานไม่ดีนัก ราชายุทธพูดพลางเกาหัวอย่างเขินอาย กับดักน้ำผึ้งสำหรับเธอจะเป็นอย่างไรบ้าง หลี่หยานหวังกล่าว หลี่หวังคุณไม่ได้หมายความว่า เมื่อถึงจุดนั้นจะไม่มีแม้แต่ร่างกายให้รวบรวม คุณจะกลายเป็นเถ้าถ่านไปเฉยๆ อย่าลืมนะว่าเธอโตช้าความเข้าใจของเธอเกี่ยวกับผู้ชายตัวเหม็นก็เหมือนกับความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นไม่ว่าอย่างไรรูปลักษณ์ปัจจุบันของเธอก็ยังเป็นเด็กสาวที่เติบโตมาอย่างดี อายุเพียง10 ขวบเมื่อเทียบกับคนทั่วไป แกมันวิปริตเกินไปแล้ว หลิวหยุนหยุนพูดอย่างดูถูก ฉันหมายถึงว่าเธอน่าจะรู้สึกสบายใจมากกว่าถ้าได้อยู่กับครอบครัวของเธอเอง หลี่เหยียนหวังโบกมือด้วยใบหน้าที่มืดมน ตอนนั้นเขาไม่ชอบหลิวหยุนหยุนเพราะความสามารถของเขาอยู่แล้ว เขาเลยแค่พยายามเถียงกับเธอเท่านั้น เขาจะสนใจผู้หญิงที่โตช้าได้อย่างไร ปมในใจของเขาเขาไม่สามารถคลายมันออกได้ แม้ว่าเขาจะคิดว่าจ่าวหลิงนั้นน่ารักและสวยมากก็ตาม ลืมมันไปเถอะฉันจะไปหาคนที่อยู่สูงก่อนเมื่อฉันกลับมา จากนั้นเราก็จะหารือกันอย่างจริงจัง และในที่สุดก็ดูว่าเราสามารถคิดแผนอะไรได้บ้าง จริงๆ แล้ว สิ่งที่ต้องแก้ไขมากที่สุดในตอนนี้ก็คือความรู้ที่แพร่หลายเกี่ยวกับการฟื้นคืนจิตวิญญาณ เพ้อปวดหัวจริงๆ ผู้อำนวยการถอนหายใจ คนอื่นๆต่างเงียบไปทันที ในอดีตการไม่เปิดเผยต่อสาธารณะและการรักษาเสถียรภาพทางสังคมเป็นเหตุผลหนึ่ง สาเหตุหลักคือการขาดแคลนทรัพยากร แม้หลังจากการฟื้นฟูทางจิตวิญญาณ การฝึกตนแบบพุทธและการฝึกตนแบบทหารก็รวดเร็วขึ้น แต่ก็ยังคงยากมากและไม่เหมาะที่จะนำไปใช้อย่างแพร่หลาย มิฉะนั้นหากปราศจากบุคคลที่มีอำนาจมากพอที่จะปราบปราม สังคมก็จะตกอยู่ในความโกลาหล มีเพียงผู้ใช้ความสามารถเช่นบุตรแห่งสวรรค์ผู้เป็นที่โปรดปรานเท่านั้นที่เกิดมาแข็งแกร่ง แม้ว่าความสามารถส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับต่ำหรือทำลายล้างไม่มากนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็เกิดมาแข็งแกร่ง แต่จำนวนนั้นก็น้อยเกินไป บทที่ 67 สมจริงเกินไป ระบบประกาศภารกิจสำเร็จสมาชิกทุกคนต้องกลับเข้าที่เริ่มการรับรางวัลภารกิจ รางวัลมีดังนี้ เจ้าของกลุ่มไทจูดาโอซุนได้รับ 153,765 คะแนน ดูรายละเอียด ผู้ดูแลระบบฮูไฮได้รับ 1,357 คะแนน ดูรายละเอียด Thunder God of War ได้รับ สมาชิกในกลุ่มทุกคนแข็งแกร่งเกินไป แม้จะช่วยเหลือคนธรรมดาแต่การกำจัดภูตผีในเมืองเซินและปราบจักรพรรดิภูตผีก็ใช้เวลาไม่ถึง2 ชั่วโมง หลังจากที่ทุกอย่างจบลงแล้วจ่าวหลิงยังคงรอให้ทุกคนกลับมา แต่ใครจะรู้ว่ามีการประกาศกลุ่มออกมา และปรากฏว่าทุกคนถูกส่งกลับโดยไม่เต็มใจ ไทชูเต้าจู ทุกคนกลับบ้านปลอดภัยดีไหม ไม่คิดว่าการรวมตัวจะถูกทิ้งกลางคัน แล้วยังต้องโดนบังคับส่งกลับอีก ตั้งใจจะรอให้กลับมากินข้าวต่อ อยากได้ผม ฉันกลับมาแล้ว ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมไซตามะยังคงเอาใจฉันอยู่ ราวกับว่าฉันไม่เคยจากไปแต่เห็นได้ชัดว่าฉันจากไปนานหลายชั่วโมง ผู้ดูแลระบบที่ซ่อน ตอนแรกฉันอยากจะกอดเจ้าของกลุ่มและจูบพวกเขาตลอดทั้งคืน แต่สุดท้ายแล้ว ไทชูเต้าจู ไปให้พ้น ไปหาเจ้าอ้วนไหมดำ สาววรรณกรรม ไอ้อ้วนผ้าไหมสีดำนั่นใครวะ ผู้จัดการหมาไปให้พ้น เจ้าของกลุ่มเป็นของฉัน ขีด กลุ่มเริ่มคึกคักขึ้นมาทันที จ่าวหลิงพิจารณาดูอย่างใกล้ชิดและยืนยันว่าสมาชิกทุกคนกลับมาแล้ว กลุ่มที่น่าทึ่งมากไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในทางทฤษฎี แต่จ่าวหลิงยังคงกังวลอยู่ ดูเหมือนว่าการล็อกเวลาของโลกต่างๆจะสร้างความตึงเครียดให้กับกลุ่ม ซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมจึงไล่ทุกคนออกทันทีที่จบลง ผู้ดูแลระบบที่ซ่อนตัวอยู่ เอ๊ะเอ๊ะเจ้าของกลุ่มคุณใช้ท่าไม้ตายอะไรไปเหรอทำไมถึงได้แต้มเยอะขนาดนี้ดูเหมือนคุณไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้เลยใช่ไหม คะแนนสูงสุดของคนอื่นๆมีเพียงแค่30,000กว่าคะแนนเท่านั้น ไทชูเต้าจูข้าพิจารณารายละเอียดแล้วเนื่องจากข้าปกป้องทุกคนในบ้านโดยอ้อมแต้มส่วนใหญ่จึงมาจากพวกเขา ส่วนที่เหลือเล็กน้อยมาจากการที่ข้ากำจัดปีศาจน้อยที่ยังไม่โผล่ออกมาจากใต้ดิน กลุ่มนี้ยุติธรรมมากการโจมตีใดๆก็ตามที่ตัดสินว่ากระทบอาคารและจำนวนคนที่อาจได้รับอันตรายทำให้ฉันสะสมคะแนนได้มากขนาดนี้ เดิมทีฉันอยากจะขี้เกียจและไม่ได้วางแผนที่จะได้คะแนนใดๆแต่ฉันไม่คาดหวังว่ามันจะออกมาแบบนี้ แอดมินซ่อนตัวจริงเกินไปแล้วน้ำตาซึม ไทชูเต้าจูการรวมตัวครั้งนี้เริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งแต่จบลงอย่างอ่อนแอ มันเป็นความผิดของฉัน แอดกิเชียนแดเชงฉันจะคืนลูกพีชให้คุณ ฉีเทียนต้าเฉิงไม่ต้องหรอกแค่ลูกพีชไม่กี่ลูกเองเจ้าของกลุ่มเก็บไว้เองเถอะภูเขาหัวกัวเต็มไปด้วยลูกพีช ไทชูเต้าจูเยอะเกินไปแล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะเก็บไว้เองบ้างที่เหลือจะส่งเป็นอั่งเปาไปให้ทุกคนคว้าไปเสี่ยงโชคกันได้เลย ขณะที่เธอพูดจ่าวหลิงก็ส่งลูกพีชออกไป ซุนหงอคงให้มาเยอะแล้วยังไงซะลูกพีชพวกนี้ก็ไม่อิ่มท้องหรอกมีอยู่ตั้ง300-400ลูกแน่ หลังจากรับซองแดงแล้วก็มีเสียงขอบคุณดังขึ้นจนกระทั่งแองเจิลหยานพูดขึ้น Thunder God of War แต้มพวกนี้มีประโยชน์อะไร คือมันดูเยอะเกินไปใช้ไม่หมดหรอกถ้ามันเป็นเงินตรามันจะไม่มีค่าเหรอ หากเป็นเพียงหน่วยวัดก็ดูซ้ำซ้อนเล็กน้อย ขีด เนื่องจากเป็นนางฟ้าแห่งความยุติธรรมแองเจิลหยานจึงได้รับคะแนนจำนวนมากในครั้งนี้ การเคลื่อนไหวสายฟ้าของเธอทำลายล้างผีได้อย่างเหลือเชื่อและมันเป็นการโจมตีแบบเป็นพื้นที่ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายโดยใช้เครื่องยนต์ของเธอเองทำให้เธอสามารถกำจัดพวกมันได้เป็นบริเวณกว้าง ในขณะนี้สมาชิกในกลุ่มดูเหมือนจะไม่มีความต้องการคะแนนมากนัก เพราะแม้แต่ในห้างสรรพสินค้ากลุ่มทุกอย่างอัปโหลดโดยสมาชิกในกลุ่มเองไอเทมดีๆก็มีไม่มากนักส่วนใหญ่มีประโยชน์สำหรับคนทั่วไปหรือสมาชิกระดับ1ดาวหรือ2ดาวส่วนสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันก็ใช้คะแนนน้อยมาก มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าคะแนนไม่มีประโยชน์ ไทชูเต้าจูเทวดาเหยียนเจ้าคิดผิดแล้วหลายคนคิดผิดข้าสงสัยว่าทำไมพวกเจ้าถึงดูไม่ค่อยสนใจเรื่องคะแนนเลย ให้ฉันอธิบายจุดประสงค์ที่แท้จริงของจุดจุดเหล่านี้จำเป็นสำหรับสถานที่ที่ต้องการจุดที่อยู่สูงเสียดฟ้า บทที่ 68 การร่างรายชื่อสมาชิกกลุ่ม ปลใกล้ตี 2แล้วผู้เขียนจะนอนแล้วฉันกำลังค่อยๆปรับนาฬิกาชีวภาพให้เร็วขึ้นฉันต้องดูแลร่างกายตัวเอง อัปเดตอีก2รายการที่เหลือจะเปิดตัวในระหว่างวันตามปกติ ผู้เขียนรู้สึกขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนข้อมูลที่หลากหลายเคล็ดลับทั้งหมดคำขออัปเดตและบัตรรายเดือนที่ฉันเห็นจะถูกรวบรวมไว้ในบทเดียวและอัปเดตทุกสิ้นเดือนในส่วนผลงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ทุกคนสามารถอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ ฉันไม่เห็นว่าใครเป็นคนให้ดอกไม้และตั๋วประเมินดังนั้นฉันจึงได้แต่ขอบคุณทุกคนด้วยวาจาเท่านั้น ในช่วงเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ผู้เขียนอัปเดตน้อยลงและไม่ได้เพิ่มบทพิเศษใดๆลงไปขออภัยอย่างสูง แต่ผู้เขียนสัญญาว่าเมื่อวางจำหน่ายแล้วจะอัปเดตให้สุดๆเลย ขีด ไทชูเต้าจูเท่าที่รู้หลังจากครบ20คนแล้วฟังก์ชันเสริมความแข็งแกร่งจะเริ่มทำงานทุกอย่างเสริมความแข็งแกร่งได้แต่ต้องอาศัยคะแนน นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันกำจัดซึ่งสามารถกำจัดข้อบกพร่องหรือสิ่งที่คุณต้องการลบทั้งหมดได้ ฉันยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆแต่ในแง่ของความแข็งแกร่งตราบใดที่คุณมีคะแนนเพียงพอคุณสามารถเสริมความแข็งแกร่งได้ถึง27ดาว27ดาวคือจุดสูงสุดของนักบุญดั้งเดิมในยุคดั้งเดิมคุณพอจะนึกออกว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนถึงแม้จะไม่มีแนวคิดที่เป็นรูปธรรมก็ตาม ยิ่งกว่านั้นระดับนั้นยังเป็นอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะโดยสมบูรณ์โดยปราศจากพลังภายนอกอีกด้วย และนอกจากนี้เช่นไซตามะหากคุณหลงใหลในเรื่องเส้นผมคุณยังสามารถใช้คะแนนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับด้านนั้นโดยเฉพาะได้ มีสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เป็นไปได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าเมื่อกลุ่มอัปเกรดฟังก์ชันเพิ่มเติมจะต้องใช้คะแนนในอนาคตอย่างแน่นอน นอกจากนี้ในปัจจุบันนี้สิ่งที่ดีในกลุ่มมก็ยังไม่มีมากนักแต่จะเป็นอย่างไรเมื่อมีสมาชิกกลุ่มระดับสูงมากขึ้นในอนาคต แล้วคุณยังคิดว่าคะแนนไม่มีประโยชน์อีกเหรอ ผู้ดูแลระบบใครซ่อนฉันน่าจะรู้ว่าไม่ควรซ่อนประเด็นของฉัน ฉันอยากมีผมผม เต่าผู้มั่งคั่งถ้าอย่างนั้นมันคงจะทรงพลังยิ่งกว่า3ผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ฝ่ายฉันเสียอีกใช่ไหม ขีดณเวลานี้แทบทุกคนก็ตื่นเต้นกันเลยทีเดียว เพราะทุกคนย่อมมีสิ่งที่ไม่พอใจในตัวเองอยู่แล้วไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้น ไม่เต็มใจที่จะถ่อมตัวฉันสามารถเปลี่ยนเพศของฉันได้ไหม ไทชูเต้าจูผู้จัดการสุนัขเจ้าเปิดเผยตัวตนแล้วเจ้าต้องเป็นคนขี้แพ้ก่อนจะข้ามภพแน่ๆ ไม่เต็มใจที่จะถ่อมตัวแน่นอนว่าด้วยความคิดที่แตกต่างชื่อเล่นก็เปลี่ยนไป บาบาบาเจ้าของกลุ่มลองคิดอะไรดีๆสักอย่างสิเช่นฉันกลายเป็นหนุ่มหล่อและแต่งงานกับคุณสิ ไทชูเต้าจูฝันไปเถอะการเปลี่ยนเพศโดยสิ้นเชิงเป็นไปไม่ได้แม้แต่นักบุญก็ยังมีเพศสภาพงั้นเหรอ หยุดขับรถคุณไม่มีใบขับขี่ ว่าแต่ชิอยู่และหลิวหัวทำไมคุณไม่โต้ตอบล่ะ สาวน้อยวรรณกรรมโลกของฉันคือโลกที่สงบสุขและฉันไม่อยากเป็นราชินีหรืออะไรทั้งนั้นขอแค่ฉันยังเยาว์วัยและงดงามก็พอแล้วซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายที่จะได้มาส่วนเรื่องความแข็งแกร่ง ฉันเคยสัมผัสพลังของ5ดาวมาก่อนมันแข็งแกร่งมากทรงพลังมากแต่สำหรับฉันมันไม่มีประโยชน์เลย หลังจากกินลูกพีชที่ฉีเทียนต้าเซิงให้ไปเมื่อกี้นี้ฉันแทบจะคลั่งตายเผลอทำโต๊ะแตกซะงั้นตอนนี้ยังมีคนมองฉันด้วยสายตาดุจหญิงแกร่งอยู่อีก The girl who is no longer ชูนิเบียวที่อยู่ไม่ได้พูดออกมาแต่จริงๆแล้วเป็นเพราะเราสองคนค่อนข้างกลัวการต่อสู้และการฆ่าเรารู้สึกเสมอว่าถ้าเราแข็งแกร่งขึ้นเราจะต้องอดทนมากขึ้นและเราจะต้องต่อสู้และฆ่ามากขึ้นไปอีก ไทชูเต้าจุนชื่อเล่นของคุณเปลี่ยนไปแล้วดูเหมือนว่าหลิววาจะคิดแบบนั้นจริงๆนะถ้าอย่างนั้นถ้าในอนาคตคุณตามเราไม่ทันแล้วถูกลืมคุณจะยังยินดีอยู่ไหม สาวน้อยผู้ไม่ใช่ชูนิเบียวอีกต่อไปเจ้าของกลุ่มอย่าตื่นตระหนกไปเลยเหมือนกับแองเจิลเหยียนถ้าเลเวลโลกต่ำเกินไปเธอก็ไปไม่ได้เหมือนกันดังนั้นไม่ว่าเลเวลของฉันจะเท่าไหร่มันก็ไม่ใช่ประเด็นหลัก อีกอย่างตอนนี้ฉันยังเด็กอยู่เลยความเป็นอมตะและความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์นั้นแม้จะเป็นที่ต้องการแต่อาจเป็นเพราะฉันยังเด็กและความเข้าใจเรื่องความแก่ชราของฉันก็ยังเป็นเพียงคำคำหนึ่งดังนั้นฉันจึงไม่มีความกระตือรือร้นที่จะไขว่คว้ามัน ขีดเจ้าหลิงเข้าใจคร่าวๆหลายสิ่งหลายอย่างทั้งการได้ยินและการสัมผัสล้วนเป็นความคิดที่แตกต่างกัน มันเหมือนกับรู้สึกว่าพ่อแม่จู้จี้ตลอดเวลาและถึงแม้คุณจะเข้าใจเหตุผลแต่คุณก็ยังคงดำเนินชีวิตตามทางของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณได้เป็นพ่อแม่เองแล้วเท่านั้นคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ไทชูเต้าจูซุนฉันเข้าใจที่คุณหมายถึงรอสักครู่นะฉันจะทำอะไรสักอย่าง ขณะที่เจ้าหลิงพูดเธอพูดอย่างลับๆว่าจิตวิญญาณกลุ่มจงสร้างรายชื่อความแข็งแกร่งและอันดับโลกลำดับของชื่อสมาชิกกลุ่มไม่รวมผู้ดูแลระบบควรจัดอันดับตามระดับของพวกเขา ระบบแชทส่วนตัวข้อเสนอนี้ขัดกับวัตถุประสงค์ของกลุ่มหากเจ้าของกลุ่มยืนยันกลุ่มนี้ก็จะอนุมัติเช่นกันเพราะถึงแม้คุณจะเป็นเจ้าของกลุ่มแต่ระบบเชื่อว่าการกระทำเช่นนี้จะส่งผลกระทบต่อความสามัคคีของสมาชิกในกลุ่ม เจ้าหลิงโบกมือและพูดว่าไม่ตรรกะของคุณผิด ลิสต์นี้สร้างขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาถ้าคุณไม่จัดอันดับพวกเขาแสดงว่าพวกเขาคงมีไอเดียอยู่ในใจแล้วใช่ไหม เพียงแต่พวกเขาไม่สามารถมองเห็นระดับของคนอื่นได้ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครแสดงออกถึงระดับของตัวเองก่อนชื่อเล่นของกลุ่มมาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นหากผู้คนที่คิดว่าตนเองไม่มีวันพ่ายแพ้เข้าร่วมด้วยรายการดังกล่าวในอนาคตตราบใดที่พวกเขาไม่ไร้สมองพวกเขาจะเป็นมิตรมากขึ้นและจะไม่ทำลายความสามัคคี สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนอย่างหลิวหัวคือการได้เห็นสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาและการถูกแซงหน้าโดยสมาชิกใหม่ทีละคนพวกเขาจะค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปอย่างแนบเนียนไม่มีใครอยากถ่อมตัวจนถูกมองข้าม วิธีคิดในปัจจุบันนี้ก็คล้ายกับตอนที่พวกเขาไม่รู้จุดประสงค์ของคะแนนนั่นคือค่อนข้างจะพึงพอใจเกินไปหน่อย ระบบแชทส่วนตัวเจ้าของกลุ่มพูดถูกกลุ่มนี้จะจัดทำรายชื่อทันที บทที่ 69 รายชื่อสมาชิกกลุ่มได้รับการเปิดเผย ระบบประกาศตามคำแนะนำของเจ้าของกลุ่มขณะนี้กลุ่มจะเริ่มร่างการจัดอันดับความแข็งแกร่งอย่างครอบคลุมรายชื่อสมาชิกกลุ่มจะจัดลำดับความสำคัญของสมาชิกตามความแข็งแกร่งของแต่ละบุคคลโดยเจ้าของกลุ่มและผู้ดูแลระบบจะอยู่ด้านบนสุด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายชื่อสมาชิกกลุ่ม เจ้าของกลุ่มได้เสนอข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มนี้โดยให้รางวัล 10,000 คะแนน จ้าวหลิงมองดูรายชื่อสมาชิกในกลุ่มและแน่นอนว่าชื่อเล่นแต่ละชื่อนั้นมีการจัดอันดับดาวและระดับของโลกของพวกเขาอยู่ข้างหน้าและลำดับของสมาชิกในกลุ่มก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เจ้าของกลุ่ม 6-18 ดาว 48 ดาวไทชูเต้าซุนหญิง ผู้ดูแลระบบ 9-27 ดาว 4 ดาวไม่เต็มใจที่จะถ่อมตัวหญิง สมาชิกกลุ่ม 33 ดาว 21 ดาวกิเชียนแดเชงชาย สมาชิกกลุ่ม 17 ดาว 12 ดาวเพื่อความรุ่งโรจน์ของเทพเจ้าแห่งภาคเหนือชาย สมาชิกกลุ่ม 16 ดาว 1-12 ดาวหมาป่าสีเทาชาย สมาชิกกลุ่ม 18 ดาว 9 ดาวเทพเจ้าแห่งสงครามสายฟ้าหญิง สมาชิกกลุ่ม 18 ดาว 9 ดาวฉันต้องการผมชาย สมาชิกกลุ่ม 18 ดาว 8 ดาวงูขาวต้องการตอบแทนความกตัญญูหญิง สมาชิกกลุ่ม 16 ดาว 8 ดาว ไดมาแวง หญิง สมาชิกกลุ่ม 13 ดาว 7-8 ดาว ซอมบี้ที่ไม่ดื่มเลือดมนุษย์ ชาย สมาชิกกลุ่ม 17 ดาว 6 ดาว เทพเจ้าค้อนเหมียวเหมียว ชาย สมาชิกกลุ่ม 13 ดาว 3-5 ดาว เต่าผู้มั่งคั่ง ชาย สมาชิกกลุ่ม 36 ดาว 4-5 ดาว ลูกสาวตระกูลกู หญิง สมาชิกกลุ่ม 9 ดาว 4 ดาว ผีหญิงผู้อ่อนโยน หญิง สมาชิกกลุ่ม 15 ดาว 4 ดาว สาวน้อยมังกร หญิง สมาชิกกลุ่ม 9 ดาว 3 ดาว หญิงสาวผู้ไม่ใช่ชูนิเบียวอีกต่อไป หญิง สมาชิกกลุ่ม 9 ดาว 3 ดาว สาวน้อยวรรณกรรม หญิง ขีด รายชื่อดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาแล้ว และกรุ๊ปสปิริตยังได้ส่งข้อความส่วนตัวถึงเจ้าลิ่งถึงเหตุผลพื้นฐานของการจัดอันดับนี้ด้วย ไทชูเต้าจูขออธิบายก่อนนะครับ ก่อนอื่นวงเล็บปีกกาหมายถึงระดับของโลก ซึ่งหมายถึงระดับความแข็งแกร่งสูงสุดที่โลกของคุณสามารถรองรับได้ หมายถึงทั้งโลกไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่ง ดาวเคราะห์แต่ละดวงจะคำนวณแยกกัน โดยทั่วไปดาวเคราะห์ดวงหนึ่งสามารถรองรับดาวได้เพียง9ดวงเท่านั้น และแม้แต่9ดวงก็สามารถทำลายมันได้ ตัวอย่างเช่นโลกของ Little Dragon Girl ดูเหมือนว่าจะมีระดับต่ำมาก แต่กลับมีตำนานของอมตะและระดับก็บ่งชี้ว่าอมตะเหล่านั้นเคยมีอยู่จริง ดังนั้นระดับโลกจึงไม่ต่ำเลย ส่วนตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนไม่ทราบแน่ชัด อาจอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าก็ได้ ระดับโลกมีจุดแข็งและจุดอ่อนที่เปลี่ยนแปลงได้ ยกตัวอย่างเช่นโลกอย่างของฉันและของผู้ดูแลระบบมีระดับเพิ่มขึ้นเนื่องจากการฟื้นคืนของพลังวิญญาณหรือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ หากระดับลดลงตัวเลขจะกลับกัน วงเล็บแสดงระดับปัจจุบันของแต่ละบุคคล เนื่องจากเป็นการจัดอันดับความแข็งแกร่งที่ครอบคลุม จึงอาจมีความผันผวนของระดับที่สังเกตได้ชัดเจนจากวัตถุภายนอกหรือการตั้งค่าโลก เช่นหมาป่าสีเทาและกู่ซุนเอ๋อ ร่างกายของหมาป่าสีเทามีเพียงแค่หนึ่งดาว แต่สิ่งประดิษฐ์หลายอย่างของเขากลับไร้เหตุผลและแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ หากเขาถือมันไว้แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งก็อาจประสบกับความพ่ายแพ้ และเขายังมีความเป็นอมตะในระดับหนึ่ง แม้กระทั่งความคงกระพัน วิจัยอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ ขีด ขณะนี้ร้านค้ากลุ่มไม่มีสินค้าจำนวนมากนัก เนื่องจากทุกคนยังไม่เห็นประโยชน์เชิงปฏิบัติที่มากที่สุดที่ส่วนประกอบรวมนำมาให้ ต้นทุนของ Transcendent Scroll นั้นก็ต่ำมากเช่นกันสมาชิกในกลุ่มปัจจุบันสามารถซื้อได้ครั้งละ10ชิ้นหรือมากกว่านั้นซึ่งทำให้ทุกอย่างดูยุ่งยาก จ้าวหลิงเชื่อว่าหลังจากมีคน20คนแล้วร้านจะต้องมีความหลากหลายมากขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อความแข็งแกร่งเพื่อความหลงใหลโดยที่ไม่มีองค์ประกอบที่เพียงพอ คนเราสามารถขายทรัพย์สินของตนเองได้เท่านั้น